สร้างเนี่ยได้มีความก้าวหน้าไปมาก นะก็เลยจึงเชิญทุกท่านเนี่ยนะครับแล้วก็วันนี้เราก็ขออนุญาตทางมูลนิธิรักป่าน่าน ในการเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะพื้นที่เราจังหวัดได้ส่งนะในการก่อสร้างหอศิลปวัฒนธรรมและแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก ใครยังท่องชื่อไม่ได้มีไหม อ่าไปท่องชื่อนะไปท่องชื่อให้ให้จำให้ได้นะครับเพราะว่าต่อไปนี้
ครับ แล้วก็ระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยก็อย่างที่ผู้ว่าเรียนนะครับก็จะเสร็จภายใน สิงหานี่คืองานโครงสร้างสถาปัตย์งานระบบแล้วก็ส่วนมีงาน interior อีกอาจจะมีงานเก็บอีกสองเดือน ก็ประมาณตอนท่านนี่คือพี่อนุพงศ์นะครับก็เป็น project manager ของที่นี่ บินมาจากกรุงเทพมาแล้วเอาทีมงานมานะครับแล้วก็เองทางชอช่างเองณวันนี้มีทีมงานทั้งหมดสองร้อยหกสิบแปดคนรวมคนงานนะครับ นะครับแล้วก็นี่ลักษณะของอาคารนะครับอย่างที่เรียนว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับรถไปรับที่อำเภอต่างๆลงมา เสร็จแล้วเนี่ยไปพักที่อาคารหอพักของเราอยู่ที่ตรงปากทางเข้าข้างล่าง นะครับมาใช้พื้นที่ชั้นสองชั้นสองจะเป็น co-working space ได้ในระหว่างที่รอ รอเด็กเลิกเรียนนะฮะผู้ปกครองก็มานั่งรอได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับเชิญข้างในครับ ได้หมด ในขณะเดียวกันอาคารที่เราสร้างอยู่นะครับนอกเหนือจากเยาวชนมาเรียนหนังสือแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ public คือประชาชนสามารถ walk in เข้ามาดูได้ทุกวัน ในเวลาราชการนะครับ ได้รถมาทุกคนเข้ามาก็จะเห็นว่าเรื่องราวของรถนี้เป็นมาอย่างไรแล้วก็มีการตรวจสอบที่เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ ดูแท็กซี่ของรถกับทะเบียนแล้วก็มีหลายครั้งนะครับ นี่เราเก็บหลักฐานทุกชิ้นหลักฐานทุกชิ้นจะปรากฏอยู่ในมันเป็นการจอดในเวลาราชการแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นแล้วก็ ถึงเวลาก็ทุกคนต้องเอารถออกไปนะครับ ส่วนด้านบนของอาคารจอดรถเองเนี่ยก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับก็ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนต่อไปครับ จบครับ หายฐานแล้วก็ทำอย่างอื่นให้มันเหมาะสมกับท่านนะครับ
ระยะต่อไปนี้นะครับ ก็ยินดีคณะทำงานที่เราตั้งไว้อะไรก็ยังอยู่นะครับก็ยังพร้อมที่จะช่วยประชาชนตลอดนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับ มูลนิธิรักป่าน่านแล้วก็ทีมงานทุกท่านที่มุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทนะทำงานที่มีคุณภาพให้กับพี่น้อง
ราชการนะครับภาคเอกชนนะพี่น้องภาคประชาชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมความก้าวหน้าของการก่อสร้างหอศิลปวัฒนธรรมและแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกครับซึ่งมีความก้าวหน้าเป็นลำดับความก้าวหน้ามากกว่าแผนงานด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ ในการ ดำเนินการต่างๆการก่อสร้างทั้งหลายเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ ได้รับผลกระทบ ในบริเวณชุมชนตรงนี้นะน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะเพราะว่า ทางมูลที่รักป่าน่านได้ใช้ทีมงานก่อสร้างรวมถึงทั้งทีมงานที่ปรึกษา ในการที่มีคุณภาพในการเข้ามาบริหารจัดการพื้นที่ตรงนี้ เพื่อ ให้ให้การบริหารจัดการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทุกอย่างมลพิษต่างๆนะไม่มีเลยนะครับมลพิษทางเสียงมลพิษเรื่องฝุ่นเรื่องแรงสั่นสะเทือนมลภาวะต่างๆทั้งหลายก็ได้รับการปฏิบัติ ในระดับที่ที่สูงมากนะครับในมาตรฐานที่สูงมากก็เป็นโครงการตัวอย่างอีกโครงการหนึ่งเลยนะครับที่ โครงการอื่นของจังหวัดน่านอาจจะต้องเอาไปเป็นตัวอย่างในการบริหารจัดการตรงนี้นะครับก็คาดว่าการก่อสร้างเนี่ยจะแล้วเสร็จประมาณเดือนสิงหากันยาเนี่ยนะครับประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าสัญญาก็มีถึงถึงปลายปีเลยนะครับก็รวมตกแต่งรวมการปรับภูมิทัศน์อะไรต่างๆทั้งหลายก็น่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับช่วงนั้นก็ จะได้เตรียมในเรื่องของการ เปิดใช้งานต่อไปครับ
นะครับข้าง